ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำวันที่อำลา เชิบเชิบสวัสดีกันด้วยนะ อยู่กับพี่ PN DC หรือ CHET GAMING นะ วันนี้เราจะมาอัปเดตจุดเกิดเด็กใหม่นะครับ แล้วก็มาสอนวิธีเช่ารถนะ เอาละเราลุกก่อน แถวนี้ร้อน รู้สึกว่าร้อนร้อนละ เรามาดู spawn ใหม่กันนะ จุดเกิดใหม่นั่นเอง ดูดิ โคตรสวยอ่ะ มีอะไรวะเนี่ยนี่มันโต๊ะ อันนี้เหรอการพนัน ดูดิ มีโต๊ะ มีให้อาหารปลาด้วยนะ ให้อาหารปลามันจะได้เลเวลนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะ นี่อาหารปลาซื้อตรงนี้ นี่กดกระโดด ชึบ นี่ได้อาหารปลา เราจะมาสอนเช่ารถกันนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ โหดูดิ ดูคนโคตรเยอะอะ คนโคตรเยอะอะครับน้องๆ นี่พอมาถึงตรงนี้นะ ให้พิมพ์ทับ rentcar แค่นี้น้องๆก็จะได้รถในการไปทำอาชีพต่างๆแล้วนะครับ นี่เป็นไง จี๊ดจ๊าดปะล่ะ ดูดิ ดูคนดิ โคตรเยอะเลย คนในเซิร์ฟเท่าไหร่เนี่ย คนในเซิร์ฟสี่สิบหกนะครับน้องๆ โอเค คลิปนี้มาแค่นี้แล้วกัน สอนเช่ารถ โอเคนะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย มาสั้นๆ โอเค หลุดพอดี แค่นี้แหละ